สบายดีพี่น้องสุขูสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามหับส้มซ่องสนีป่าพี่น้อง มื้อนี้สนีพาออก ออกมาหางมหอยพี่น้องจักสิได้หอยหรือบ่เนาะ ตอนนี้ฮะกำลังมาพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
น้องนาดสบาย
มาพบพ่อกันอีกแล้วพี่น้องเลย
พี่น้อง <laughs> น้องนาดสบายดีอยู่หลังกล้องสนีบ่ได้เปิดกล้องหลังเลยพี่น้องเอ้ย
ล้างกล้องเล็ก กล้องล้างบ่เดียวกล้องหน้าบอกโอ้ยตายเลยสนี่เอ้ยเห็นยังเนี่ย
กล้องหนา พี่น้อง เออพี่น้อง น้ำก็คือสีน้ำแม่น้ำบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย อืมฮึ สิมีอยู่บนเฮยหอยนะ สบายดีพี่น้อง สบายดีอยู่หน้ากล้องน้ำบานนี่เฮาสิมางมหอยกันพี่น้อง จักสิมีหอยหรือบ่เด้อพี่น้องเอ้ย ไม่ใส่
สนี่ลงก่อนพี่น้องเอ้ย
ทีนี้จะเก็บยังกับหมู น้อง เฮ้ยเจอเจอเลยนะพี่น้อง
พุ่นไปแท้ลุม
นี่อุ้ย
หอยเน่าป่ะเฮ้ย
มันเป็นหอยเน่านะ
สบายดีพี่น้อง
มากับแม่น้องกิ๊กพี่น้องเอ้ย
นี่คือแม่น้องกิ๊กเนาะสิปิดตาปิดตาพอมันแดดพี่น้องเอ้ย
แดดแห้งพี่น้องอบผิวจังหน่อยหนึ่งหน้าเพิ่นดำเพิ่นก็แห้งอยากอยากให้หน้าขาวคือหมู่ว่าซั่น
แดด แดดแห้งพี่น้องเอ้ยนี่แม่น้องกิ๊กได้เลยพี่น้องสองหน่วยเลยลงมานี่
ได้อยู่แล้ว อ่ะแม่น้องกิ๊กก็ตาดีกว่าสนี่เนาะ
อืม
หาเบิ่งก่อนเฮ้ยเดี๋ยวมองน้ำตื้นน้ำตื้น
นี่สนี่ก็ได้เด้อพี่น้องนี่ก็ได้เด้อ
แม่น้องมาเนยมาเนี่ยม่วนม่วนแล้วนี่
ว้ายแม่น้องอเนยก็อยากมาพอแห้ง มาน้องเอาน้องอเนย
เอาก็ลงถ่ายก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังเป็นตากล้องก่อนตอนนี้เนาะ
เอาดีๆเด้ออามเอ้ย
กำลังรุ่นพี่น้องกำลังรุ่น
สาวนาดเพิ่นเอาดีๆเดินโทรศัพท์ตกน้ำเด้อ
บ่ตกดอกจ้า
อัน น้องนาดน้องนาดเป็นมือกล้องพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวข้าวย่างมาทำลายตา
แม่น้องนัดเป็นมือกล้องให้
เป็นมือกล้องให้สนี่พี่น้อง
เดี๋ยวหอยอันมันอยู่นะ
สนี่กำลังงมอยู่พี่น้องเอ้ย
เออ
มาลุ้นน้ำกันพี่น้อง
สนี่ สนี่ก็จักงุ้มยังดอกแม่น้องกิ๊กละจับเอาจับเอา
นี่เอา พี่น้อง สนี่ก็งมบักน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อัน มาลุ้นน้ำกันเนาะพี่น้องว่าเขาสิได้บักหอยอยู่บ่เมื่อนี้เนาะ
เออได้อยู่ดอกตัวนี้เอ้ย
มาเบิ่งมาชมน้ำกันเด้อพี่น้อง
มาตอนนั้นน่ะน้ำลายมาก็เมนของนุ้ยบอก
สนี่นั่นพี่น้อง
กล้าลง
สนี่น่ะบ่เคยมาเลยฮักก็มาครั้งแรกพี่น้องมางมหอยอยู่พายตัวนี้นะพี่น้อง
สนี่ว่าได้สนี่น้ำท่วมเลยสนี่เอาออกเนาะเกิดนี่
แม่น้องกิ๊กใส่เกิบแล้วว่าบ่อยากบ่อยากเปียกน้ำพี่น้องสุดท้ายก็เสียออกคือเก่าพี่น้องเอ้ย
บ่อยากเปียกเนาะ บ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย
มันใสเนาะเฮ้ยลงงมไปเลย
เออเออเฮ้ยหาเงินใจตาพังก่อน แก้ก่อนบ่ได้บ่ได้ บ่ขั้นบ่เปียกแม่ก็บ่ได้ห้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นพี่น้อง
เห็ดนี่มันก็บ่ได้กินแบบเลยกุ้มปากลูกปากเต่า
หาอยู่หากินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ขอหาอยู่หากินหน่อยเด้อตามนี่แล้ว
ตามน้องคลองบึงนี่แหละกิน
ตามน้องคงบึงพี่น้องเลย
กินไปตาม
น้องกับบริน้อยได้พี่น้อง แน่บ่เห็นที่พี่น้องเอ้ย
น้องใหญ่
แม่นเบิ
เห็ดเพื่อนตา
ดเข้าไปแถวในผู้พี่น้อง
เห็ดให้หน้าก็ได้
แถวในผู้แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย ไปอุ้ยใหญ่นะน้องนี่นะ
เจ้าเห็ดไห่เห็ดหน้าเนาะน้ำน้องเดียว
แม่น
น้ำยังบ่ได้บกก้นหากระดำหน้าแล้ว
ทั้ง
นี่ได้หอยใหญ่
<laughs> ทั้งพี่กับแม่นพี่น้องเอ้ย แม่นเบิดเลยแต่ว่ามันเป็นป่าเป็นอะไรยังสีบางๆเนี่ยความกว้างพี่น้อง
โอ้ยพี่น้อง
อันนี้นะเป็นหางเป็นหางพายพี่น้องเอ้ย
พี่น้องลงมาเลิกๆกับหนาวแต่เด้อพี่น้อง
เป็นหางพายเนาะนี่ขนาดว่าหางพายได้พี่น้องนี่ หัวพายเนี่ยอยู่พูดทางพูดเลยพี่น้อง
เริ่มหนาว หนาวเลยพี่น้อง เขาเริ่มยับ
บรรยากาศกันย่ามมื้อเช้านะก็หนาวๆอยู่หนาวจนสวยไปเลยพี่น้องเอ้ยจนสิเพน
นี่เอาตามน้ำใช้ก่อนทีนี้เอ้ย
ไม่ใช่เฮ้ย
ตอนแบบนี้ก็ ตอนเพนๆบ่ายๆก็สิอากาศร้อนๆเนาะยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงก็ยังสิหนาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ใส่ไล่ตาเนาะ ตาก้มเนาะ
น้องนาดเป็นตากล้องเลยพี่น้องตอนนี้
หน่อยกันเลย
เกือบบุดอันนี้เปียกบ่นี่สอดบ่นี่
น้องนัดเป็นตากล้องสนี่อยู่พี่น้องเลย
ฮะ
เปียก
อืม
มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันนะว่าสิมีสิได้อยู่บ่เนาะ
อันนี้มีหอยยังแหน่ก่อนในนี่นะ
มันมีหอยสลี่หอยปังหอยหยังนี่แหละ
หอยสลีหอยปังแล้วก็หอยขมพี่น้องเอ้ยหอยขมหอยจูบพะเนี่ย
หางมกันนี่แหละพี่น้องเอ
อุ้ยจะมาหนาว
้ยท่านบ่หาก็บ่ได้กิน
หาอยู่หากินอีกแล้วพี่น้อง
นี่นะนี่หน่วยนี่มาเอานี่นี่
หากินคือเก่าเนี่ย แม่น้องเนยหูจักเลยก็เฮ้ยปวดเห็ดเห็ดแล้วแม่น้องเนยเลย
น้ำนะพี่น้องทั้งสีลายแต่น้ำนะใสใสพี่น้องเอ้ย สิให้พี่น้องเบิ่งหอยคันพี่น้องสิเห็นเดี๋ยวนี้ พี่น้อง เห็นบ่มาจับอันนี้นี่ อ่า ใสใส
นี่นะยังบ่บกกันบ่ยังบ่บกอันบกตัวแห่งสีม่วนแต่นี่เอ้ย
เนาะ
ว้าย น้องกี้ก็มาประจำเลย
อืม
ข้าเจ้าไปหางุมขายแต่สำหรับเฮานะงุมพอได้อยู่ได้กินเนาะ
แม่
สำกินยังสิ่งยากเลย สนี่นะเพิ่นบ่อยากถือกระตามันมันแบบมันถือยากกว่าจังซะเพิ่นเลยเอากระสอบเลยพี่น้อง เห็ดโพดโพ โพดโพเอากระสอบ <laughs>
เนาะฮะก็ได้ซ้ำ
ถือกระตาเพิ่นน่ะถือยากจังนั้นบัดสิเหียสิขวมเพิ่นน่ะ
เอากระสอบมาใส่เลยพี่น้อง
กระสอบมาใส่เลย เห็ดหยังกับคนตัวเองบ่มานอยู่แล้วนะพี่น้อง ก็ยังเอากระสอบพุ่นน่ะแนว
ว้าวเด้อเสือคันนี้มากับนี่ได้เลย
<laughs> คือว่าแล้วหอยมันแนวมันหาหาบ่บ่ยากดอกเนาะ
โอ้ยพี่น้อง
แต่คนนี้
กองก้นก็จูกก็จูดอยู่
งมไปก็เห็นหล่น
อืม
แต่คนนี้ได้ลายกว่าดุนี่เด้อเมื่อนี้พี่น้องมาลุ้นน้ำกันเด้อ
โอ้ยสลี่น้อยลายเนาะสนี่
ว่าเฮาสิ ลายบ่เฮ้ย เห็นคือบ่เห็น
ปอไข่หอยสาลี่พี่น้อง
ไข่ที่ชมพู่
ไข่
มืด
สวยหวาน
สีชมพูอ่องตองอยู่พี่น้องเอ้ยพอ เต็มไปเบิดเลย
แม่ไปปล่อยไว้ค่ะพอไปเหยียบกันเด้อ
<laughs>
ร้านนะเป็นนังคือเหยียบ
เดี๋ยว คิดว่ามันคิดว่ามันมีเองแล้วก็ย่ามันเกิดขึ้นหลาย
พ่อซับเงินพ่อน้องคิดว่าจะไปปล่อยได้
ย่านมันกัดกุกขาวในนา พ่อใหญ่ได้ยินแต่เขาร้องเพลง
ว่าหอยปากกว้างกัดกันก็เขาในหน้าว่าติบ่ เพิ่นก็เลยบ่ให้มันแพร่พันธุ์เลย
โล เหยียบเหยียบถิ่มเลย ร้านมาบอกเขาแม่ว่า อันไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ว่าสั่น เจ้าหู้บอกว่าพ่อใหญ่เห็ดหยังแต่หงเจ้า พ่อใหญ่มาเห็ดหยัง พ่อใหญ่น่ะเหยียบห้อยกระทิมเบิด
<laughs>
เหยียบเต้นเต้นเหยียบเต้นเหยียบมาได้ผมไม่ใหญ่เอ้ยว่าซั่น ว่าพ่อใหญ่เต้นเหยียบเต้นเหยียบว่าซั่น ไม่ใหญ่แล้วอุตส่าห์งมไปปล่อย
ผู้เสียงเข้าเจ้าบ่มีแต่เฮาได้งมหอยหรือว่า
หลายคน
เข้าเจ้าน่ะงมหอย
เจ้างมอยู่
ตึกสะดุ้งสะดิ่งสอนกุ้งตึกเฮหาปูหาปลาพี่น้องเอ้ย
เออนี่ต้องมาทางโกง
ขี่เหือยได้พี่น้องพายเหือ
เฮ้ยนี่ใช่สายเพื่อน
เลาะตึก
ไปเหือนเลย
เฮ สลายเหือทางเฮาน่ะมันบ่มีมีแต่ทางนั้น
ตาพี่ไปทางหน้าละขี่มาเนาะ
แม่นมีเหือได้ทางนั้นน่ะ
นี่
ทางเฮาเนี่ยมันบ่มีเหือ ลืมตัวทางบุมว่ามาขี่เหือเนาะ ให้มันเธอมาแล้วน่ะ
อืม
ผมบอกเธอว่ามาเผาโหลดเธอบ่มาติ
เป็นนาทีเลย
พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง สนี่เนี่ยล่มล่มมิแต่ล่มกับล่มพี่น้องเอ้ยตกแต่ตะลุกเราห้องแนวตาเฮาบ่เห็นเนาะ
ล่มบันไดห้อย
<laughs>
พี่น้อง เออนี่นะพี่น้องได้ซองหน่วย
อืม
นี่นะ ล่มหนาล่มลังพี่น้องเอ้ยมันตกตะลุกแน่นี่
ป้าโถ หิวข้าวก็หิวข้าวพี่น้อง
หิวเข่าวได้บาทเลยพี่น้อง
สงสัยไปน้ำหิวข้าวแน่ๆเลย บ่ายสองบ่ายสามเนี่ยยังบ่ได้กินข้าวเพล
เริ่มสิเนี่ย พี่น้องเริ่มสิย่างบ่ออกห้อยแล้วแหละเฮาหิวเข่าวแล้วเนาะ ยังไม่ทันได้ พี่น้องเอ้ยก็ได้แล้วเฮาไปไหว้ผู้
อยู่โลดพุ่นพี่น้อง
เฮาไปไหว้อยู่บอนโหลดฮะผมพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้เอามานำ
ถ้าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เพราะว่าเฮาเอากระสอบมาใส่เอาน้ำมาติ
แม่นเฮาก็ซื้อสิบางพายมากันนักพี่น้องเอ้ยอุ้ยชะนี่น่ะย่างก็บ่อยากออกห้อยพี่น้อง มึง ชะนี่ก็งมไปเรื่อยๆพี่น้อง จะมันหนาว งมลงไปหล่นหน้าพี่น้อง โอ้เก๊กนี่อยู่บ่เดียวนี่
หนาวน่ะเลย
บ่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 
ถ้ามันมีก็โอ้ไปเมื่อ
ไปบ่มีกับเมื่อได้เว้ย หิวข้าวจนย่างสิบอกห้อยเลยเดี๋ยวนี้ หิวแห้งเลยได้นี่
พี่น้องหิวข้าวหิวข้าวเนาะ
พี่น้องแถวนี้สิเป็นน้ำตื้นๆพี่น้องเอ้ย ตื้นกับบ่ตื้นมีบ่อนเลิกบ่อนตื้นอะไรพี่น้อง เป็นหางพายหัวพายอยู่พูนพูนเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ไกลๆพูนเลยเนาะ พายอันนี้นะใหญ่ใหญ่เพราะว่าเป็นพายประธานบ้านเมืองพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยพักกันแย่งแล้วเก็บไว้แห้งแซ่บมันคิ้ว
อันนี้พักเป็นพักขะแยงสร้าง พักขะแยงสร้างมันบ่หอมได้มันคิว
นี่ ได้หอยสำนี่ กูว่าอยู่โหลดน้ำ อุ้ยเฮียอะไรพี่น้อง ไปบ้านนี้หอยแม่น้องกิ๊กจะเป็นอันนี้
งุ่มเพื่อจะได้มาเห็ดเหียน้ำอีกเลย
ไปบีบพ่นมันนั่นเด้
<laughs>
เนเหียไปเลย
ไปเบิ่งหอยนำกันพี่น้องว่าได้หลายสำใด มาเบิ่งมาส้มนำกันพี่น้อง ว้ายพี่น้องเอ้ย จนว่า บ่ายโมง
น้องนัดเราไม่ต้องไล่พี่น้องเลย
ได้น้ำข้าวอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าได้บ่หลายเนาะ
น้องนัดไม่ต้องไล่พี่น้องน้องนัดจะได้
พี่น้องเอ้ยนั่งก่อน ได้สำนี่เลย
<laughs> เห็นว่าก็ว่าโพดหอยจนว่าพี่น้อง
ตรงนั้นกันพี่น้อง
หอยแล้วนี่พี่น้องเอ้ย หมักหอยล้วนๆ เกือบครึ่งกระสอบ
โอ้ยเบื่อแล้วพี่น้องเอ้ยอยากเป็นลมเด้
มาข้าวกันสิได้
เมื่อยหิวข้าวหิวน้ำเพลเลยยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยยังไม่ได้กินข้าวสามโมงแล้วประจักษ์
สามโมงปลายเลยดิ
โอ้ยกินน้ำก่อนจังสิยาวต่อ
สิได้เมื่อเนาะ โอ้ย แต่ว่า เขาลุยน้ำลุยในพี่น้องเอ้ย แบบว่ามันก็สิเมื่อยตู้เฮาแบบว่าลุยน้ำลุยในมันอยากผืดเนาะพี่น้อง
น้องเนี่ยแต่นี่ประหาเมียนสามสี่ลักค่ะบ่เนาะ
ทีนี้ก็พาพี่น้องมาหางมหอย
อืม
ประมาณสี่ลักเลย
พี่น้อง อันนี้หอยพี่น้องงมหอยอันนี้
อืม หอยสลี่พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็สิเป็นหอย
หอยสลี่หอยขมหอยจูบ
ความยาวของน้องนี่ประมาณหาลัก ความกว้างของน้องประมาณ
อันนี้เฮาสิเทใส่นี่บ่ หรือว่าจะเอาใส่ถุงยาง
ประมาณสองบอกเลย เนาะ
อืม
เขาจะเห็นเราเชิญแล้ว
เทกลับไปกลับมาอยู่พี่น้อง แต่นี่นะเทกลับไปกลับมาอยู่สะออนหอย
เมื่อแห้งพี่น้องไอ้คือพ่อจะทางเมื่ออีกดินทรายหลายหลาย
ทางเมื่อก็มีแต่ขี้ดินทราย ต้น เพราะว่าเขาขึ้นมาจากน้ำเลยกับนาวเลยเนาะ เอออันนี้สิเป็นนั่นเขาเจ้าเห็ดไห้เห็ดหน้าเนาะทางนี้เนาะ
ตอนนี้เห็นเมื่อค่ะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดหน้าเขาเจ้าเฮ็ด
แล้วน้ำไม้บ่มีบ่เฮ้ยฮะ
หน้าทางนี้ บ่มีดอก
บ่มีจอดหาหน่อไม้บ่ ระวัง
เมื่อนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องสนีป่านี่เด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งบ่สุขุสุขคนสุหมองสุบอด สบายดี ป่า ไม่ใช่ป่า